วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแบ่ง Drive เพิ่มขึ้นมาอีก Drive หนึ่งเนาะสังเกตว่า Drive ของผมเนี่ยมีอยู่สาม Drive เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีอยู่ Drive C แล้วก็ Drive D ผมแบ่งเพิ่ม Drive E ขึ้นมาอีก Drive หนึ่งซึ่งแบ่งมาจาก Drive D ตรงนี้ที่มันมีเยอะประมาณสองร้อยจิกเนาะผมแบ่งมา ยี่สิบ จิกก็จะได้ Drive E เพิ่มขึ้นมาอีก Drive หนึ่งเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับว่าวิธีการแบ่ง Drive ใน Windows ทำยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องแนะนำ Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจแฟลช Drive สำหรับลง Windows สิบ แล้วก็ลง Windows สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Microsoft สามหกห้า เนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม Drive ขึ้นมาอีก Drive หนึ่งเนาะอย่างที่เรารู้ดีนะผม Drive หลักๆของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสอง Drive เนาะถ้าเป็นแบบเอา basic basic เลยที่แบบคนลงส่วนมากจะลงจะลงกันเนาะก็คือ Drive C แล้วก็ Drive D นะผมซึ่ง Drive C เนี่ยจะเป็น Drive ของตัว Windows นะผมหรือว่าโปรแกรมต่างๆที่ลงอยู่บนเครื่องส่วน Drive D เนี่ยจะเป็น Drive ที่มันเก็บข้อมูลเนาะเราจะสร้างมาแบบแยกกันเพื่อเราจะได้แบ่งแบ่งข้อมูลของมันให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้แต่ว่าบางคนเนี่ยอยากมี Drive เพิ่มขึ้นมาอีก Drive หนึ่งหรือว่าบางคนนี่มี Drive C อยู่แล้วมีประมาณห้าร้อยจิกอยากแบ่งออกมาเป็น Drive D แต่ไม่รู้วิธีนะว่าทำยังไงวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม Drive มาอีก Drive หนึ่งนะผมสังเกตว่าผมมีอยู่สอง Drive นะก็คือ Drive C แล้วก็ Drive D ซึ่ง Drive C เนี่ยจะมีสองร้อยเจ็ดสิบห้าจิกแล้วก็ Drive D เนี่ยจะมีสองร้อยจิกเนาะให้เราเข้าไปที่ Computer Management ครับผม ซี โอ เอ็ม พิมพ์เลย Computer แล้วก็ Management ตามนี้เนาะเนี่ยพิมพ์ตามนี้ก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมากดเข้าไปครับผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บให้เรามาที่หัวข้อ Disk Manager ตรงนี้นะผม Disk Manager ตรงนี้เนาะ เราสังเกตนะผมว่า Drive สอง Drive เนี่ยจะถูกตั้งชื่อเป็นที่เรียบร้อยก็คือ Drive C แล้วก็ Drive D นะผมเนี่ย Drive C สองร้อยเจ็ดสิบห้าจิก Drive D สองร้อยจิกซึ่งผมจะมาแบ่งจาก Drive D เนาะซึ่งวิธีที่ผมสอนเนี่ยสามารถแบ่งจาก Drive D หรือว่า Drive C ก็ได้นะแต่ว่าผมจะเลือกแบ่งจาก Drive D แล้วกันนะครับผมเราก็มาเลือกที่ Drive D ครับ Drive D แล้วก็กดคลิกขวาเนาะคลิกขวาปุ๊บเลือก Shrink Volume นะผม น่าจะว่า Shrink Volume เนาะเราก็คำนวณนะว่าเราจะแบ่งไปเท่าไหร่สมมติผมอยากแบ่งไปสักประมาณอ่ะเราจะมาคำนวณกันเนาะ calculate นะครับผม calculate ผมอยากแบ่งไปสักประมาณยี่สิบจิกอ่ะสมมติผมจะแบ่งเป็น Drive F เนี่ยยี่สิบจิกหนึ่งจิกมีทั้งหมดหนึ่งศูนย์ หนึ่งพันยี่สิบสี่เมกนะผมซึ่งหน่วยของมันเนี่ยจะเป็นหน่วยเมกเนาะเนี่ยหน่วยของมันจะเป็นเมกะไบต์นะผมหน่วยของมันจะเป็นเมกะไบต์เนาะแล้วก็ไปคำนวณอ่าสมมติยี่สิบจิกก็ยี่สิบจิกคูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ก็จะได้สองศูนย์สี่แปดศูนย์นะผมแล้วก็ พิมพ์ไปสองศูนย์สี่แปดศูนย์ อ่ากด sharing ไป รอสักครู่ครับผม เขากำลังแบ่ง partition ให้เราเนาะ เพิ่มมาอีก partition หนึ่ง อ่ะเห็นไหมก็จะมี Drive เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว ยี่สิบ จิกนะผมซึ่งแบ่งมาจากตรงนี้จากตรงนี้จากที่มัน สองร้อย จิกเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกมานี่เป็น สองร้อยเอ้ยเป็น ยี่สิบ จิกนะผม ซึ่งตอนนี้ Drive เนี่ยมันจะยังใช้ไม่ได้นะสังเกตว่ามันจะยังไม่มาเห็นไหมเราต้องสร้างมันขึ้นมาหรือว่า create มันขึ้นมานั่นเองให้เรามาคลิกขวาที่ให้เราเลือก Drive ก่อนเนาะ Drive เนี่ย allocate เนี่ย ยี่สิบ จิกเนี่ยคลิกขวาแล้วก็เลือก new simple volume นะผม กด next ไป แล้วกด next ไปอีก แล้วก็เลือกนะว่าเราจะตั้งชื่อ Drive เนี่ยให้เป็น Drive อะไร ซึ่งมันก็จะมีอันนี้ Drive C Drive D อ่าผมเอาเป็น Drive E แล้วกันเป็น Drive E เนาะแล้วก็เลือก next ไป แล้วก็เลือก next ไปกด finish ครับผมรอมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งปึ้งมันก็จะขึ้น Drive E ขึ้นมาเรียบร้อยมีแจ้งเตือนด้วยทีนี้เราเข้าไปดูที่ File Explorer ครับผมเนี่ยก็จะมี Drive E ขึ้นมา ยี่สิบ จิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการนี้ก็สามารถทำได้กับ Drive C เหมือนกันเนาะเนี่ย ถ้าเราอยากเพิ่มอยากแบ่งมาจาก Drive C อย่างเงี้ย Drive C มันมีเยอะ ห้าร้อย จิกพื้นที่มันเหลือเยอะเราก็แบ่งมาสักประมาณ สองร้อย จิกก็ได้นะผมถ้ามันมี ห้าร้อย จิกเนาะก็คลิกขวาเหมือนกันแล้วก็เลือก sharing volume นะผมก็แบ่งออกมาก็จะได้ Drive ที่เราต้องการเพิ่มมาอีก Drive หนึ่งเป็นประมาณนี้นะผมซึ่ง Drive เนี้ยก็สามารถใช้งานได้ เอามาเก็บข้อมูลแบ่งเป็นสัดส่วนก็ได้นะผมส่วนมากเขาจะไม่ค่อยทำกันเนาะส่วนมากเขาจะใช้ข้อมูลเนี่ยใน Drive D มากกว่าแล้วก็แบ่งเป็นโฟลเดอร์เอานะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการแบ่ง Drive หรือว่าแยก Drive หรือว่าแยก Partition ออกมานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูคลิปวิธีการรวมแล้วกันแบ่ง Drive มาแล้วปุ๊บก็มาดูคลิปรวมต่อนะครับผมจะได้แบบต่อๆเนื่องกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมก็ใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ